The law of karma. Remember this in your mind. Avoid the bad, do only good. Purify your mind. When you die, you'll go to heaven. You have to know, and you must know, life's in the cycle of samsara. There is no way to get away under the law, the law of karma.
ลูกนะเกิดในครอบครัวเกษตรกรที่เมืองจีนเมื่อ70 ปีก่อน โอ้70 ขวบแล้วเนอะ เมื่อลูกอายุได้ประมาณ10 ขวบก็เกิดภาวะสงคราม คุณพ่อถูกเกณฑ์ไปเป็นทหารคุณแม่จึงได้พาตัวลูกพร้อมกับน้องสาวอีก3 คน ลงเรือเพื่อเดินทางมาเมืองไทย พวกเรารอดชีวิตมาถึงเมืองไทยได้อย่างปลอดภัย แล้วต่อมาคุณพ่อก็ได้เดินทางมาอยู่กับเราที่เมืองไทยด้วย คุณพ่อมีอาชีพอะไร รับจ้างถีบ3 ล้อ ส่วนคุณแม่รับจ้างปั่น ได้และทอผ้าที่บ้าน จนกระทั่งลูกทั้งหมดเติบโตและประกอบอาชีพเลี้ยงตัวเองได้ คุณพ่อคุณแม่ก็ไม่ได้ประกอบอาชีพใดๆเมื่ออายุมากขึ้นคุณแม่เป็นโรคเบาหวานต่อมาเกิดหกล้ม กระดูกสะโพกแตกต้องเข้าโรงพยาบาลผ่าตัด รักษาตัวอยู่ประมาณ2 เดือนยังเสียชีวิต เมื่ออายุได้74 ปี หลังจากที่คุณแม่ได้ตายเพียงปีเศษคุณพ่อก็เสียชีวิตด้วยโรคหัวใจล้มเหลวเมื่ออายุได้85 ปี ชีวิตในวัยเด็กของลูกเนี่ยไม่เคยได้รู้จักการเล่นสนุกสนาน รู้เพียงว่าเช้ามาก็ทำงานมืดลงก็เข้านอน พอรอยถึงรุ่งเช้าจึงจะทำงานต่อ ชีวิตผ่านไปอย่างนี้จนลูกมีอายุย่างเขา20 ปี ก็มีแม่สื่อมาทาบทาม และลูกจึงได้แต่งงานไปเลย เพื่อชีวิตจะได้มีการเปลี่ยนแปลงบ้าง เพราะว่าลูกได้สามีตามสเปค คือเป็นคนขยัน เขาน่ะซื่อตรง มัธยัสถ์ไม่เจ้าชู้ และที่ลูกชอบมากคือก็ไม่ค่อยช่างพูด เพราะลูกก็ชอบพูดให้เขาฟัง แล้วเขาก็ชอบฟังที่ลูกพูด ลูกก็เลยชอบมากว่าตรงสเปคเลย เหล้าก็ไปดื่มสูบบุหรี่ก็บ้างแต่เดี๋ยวนี้เลิกแล้วค่ะ เราก็มีลูกด้วยกันแค่9 คน เป็นหญิง5 คนเป็นชาย4 คน รวมกันเรียกว่า5 4หลานสาวคนโตลูกของลูกสาวคนโตเมื่อปี 2544ขณะอายุ13 ปีเรียนอยู่มัธยม2ที่โรงเรียนสตรีแห่งหนึ่งในกรุงเทพ อยู่ๆก็ <laughs> มีอาการชัก เพราะชักเพียง2 ครั้ง ในช่วง3 เดือนอาการก็ชักจะไปกันใหญ่ <laughs> คือมีอาการเศร้า ซึม อะไรนิดหน่อยก็ ร้องไห้กลางคืนนอนก็ ไม่หลับ <laughs> แม่ก็ได้พาไปพบแพทย์เพื่อตรวจหาสาเหตุก็ไม่พบแต่แพทย์ก็ไม่ให้เสียเวลาก็ได้จ่ายยา การชักมาให้ทาน แต่ก็ การไม่อยู่ มีอาการชักอีกเป็นครั้งที่3 และ 4ปกติเธอเป็นเด็กที่เรียบร้อยหลังจากเริ่มชัก <laughs> เธอก็ชัก ก้าวร้าวขึ้น <laughs> ไม่รู้ตัวว่าทำอะไรไปบ้าง กินข้าวแล้วก็บอกว่ายังไม่ได้กินควบคุมตัวเองก็ไม่ได้ บางครั้งเหมือนไม่เป็นตัวของตัวเองบางทีก็เริ่มเรียนไม่รู้เรื่อง <laughs> ไอ้นักเรียนนี่เก่งนะ วันหนึ่งกลับจากโรงเรียนเธอก็บอกว่าไม่อยากไป โรงเรียนเพราะ <laughs> เรียนรู้เรื่องแต่พูดกับเพื่อนไม่รู้เรื่อง ว่าอะไรเกิดก่อนกัน <laughs> ไม่อยากไปโรงเรียนเพราะพูดกับเพื่อนไม่รู้เรื่องจนมาอยู่คืนหนึ่งเธอตื่นขึ้นมากลางดึก บอกว่าจะไปแล้วนะ <laughs> เพราะมีคน มารอรับอยู่หน้าบ้าน ทั้งที่ไม่มีใคร ทำให้ทุกคนในบ้านไม่สบายใจ จึงให้เธอหยุดเรียนและก็พาเข้าโรงพยาบาล หมอนำตัวไปเช็คสมองด้วยการทำ MRI จากน้ำไขกระดูกสันหลังไปตรวจก็ไม่พบความผิดปกติ หลานอยู่โรงพยาบาลประมาณ1 สัปดาห์ก็กลับบ้านเพราะไม่รู้จะรักษาอย่างไร <laughs> ตั้งแต่อาการก็ยังไม่เป็นปกติ ลูกสาวคนที่3ลูกจึงได้ไปปรึกษากับพระอาจารย์เพื่อนร่วมงานซึ่งเป็นพระวัดป่าแห่งหนึ่งที่จังหวัดกำแพงเพชร ท่านบอกว่าหลานสาวเป็นนั่งบนไม้กระดาน ที่โรงเรียนซึ่งมีกายละเอียดสิงสถิตอยู่ เขาจึงไม่พึงพอใจพระอาจารย์แนะนำให้หลานสาวเป็นเจ้าภาพบวชสามเณร แล้วก็ให้ไปนั่งสมาธิ แล้วก็นำเครื่องเซ่นไหว้ไปวางที่ โรงพละของโรงเรียน ซึ่งเป็นจุดเกิดเหตุ ต่อมาหลานสาวก็มีอาการดีขึ้น แล้วก็หายเป็นปกติ จนเข้าเรียนได้ <laughs> แล้วก็ตั้งใจเรียนอย่างที่กงเคยสอน <laughs> ส่วนลูกเขยหรือพ่อของหลานสาวปกติลูกเขยเป็นคนแข็งแรงชอบออกกำลังกายดี อารมณ์ดีแต่ชอบรับ <laughs> ประทานอาหารเมนูซ้ำๆแหมมันอร่อยนะ ครูไม่ใหญ่ยังซ้ำๆเลย ข้าวต้มทุกวันเลย จึงทำวันหนึ่งในปี 2536 เขาก็หน้ามืดล้มลง จึงไปพบแพทย์ตรวจพบว่าเป็นโรคไต ซึ่งสันนิษฐานว่าอาจจะเกิดจากการทานอาหารเมนูซ้ำๆ เขาเหลือสภาพไต ใช้งานได้เพียง 25% ฉะนั้นสุขภาพเริ่มทรุดโทรมอย่างรวดเร็ว ต้องไปฟอกเลือดที่โรงพยาบาลต่อมาแพทย์ก็ได้เจาะช่องท้องเพื่อให้คนไข้สามารถฟอกไตได้ด้วยตัวเอง แพทย์แนะนำให้ว่าควรผ่าตัดเปลี่ยนไต แต่ลูกเขยยืนยันไม่ขอรับการผ่าตัดเพราะเกรงว่าการผ่าตัดอาจจะทำให้ต้องจากครอบครัวเร็วเกินไป ในเดือนมกราคม 2545 ลูกเขยก็ได้มาวัดธรรมกายเป็นครั้งแรก ด้วยสภาพร่างกายที่ทรุดโทรมมากผิวดำคล้ำผอมซูบซีดเหมือนคนขาดสารอาหาร โลหิตจางมีภาวะหัวใจโตเหนื่อยง่าย แล้วก็ปวดเมื่อยตามร่างกาย แต่เขาก็ยังอยากใช้เวลากับครอบครัวตามปกติในทุกกิจกรรม เมื่อไปถึงบ้านยายลูกเขยก็ได้ทรุดตัวลงก้มกราบและเงยหน้าทั้งน้ำตา บอกว่ารู้สึกเย็นแผ่ซ่านยังบอกไม่ถูกและรู้สึกปิติใจจนน้ำตาไหล วันนั้นเขาได้ร่วมบุญสร้างวิหารคุณยายด้วย หลังจากนั้นลูกเขยก็หมั่นสวดมนต์เช้าเย็น แล้วก็ได้มาทำบุญในวันอาทิตย์ต้นเดือนกุมภาพันธ์และมีนาคมซึ่งเป็น2 เดือนสุดท้ายก่อนละโลก บ่ายวันศุกร์ที่29มีนาคม 2545 ลูกเขยก็ได้ละโลกด้วยโรคไตที่ป่วยเรื้อรังมานานเกือบ10 ปี ก่อนจะหมดลมหายใจเฮือกสุดท้ายเขากำลังใช้เครื่องวัดความดัน วัดความดันตัวเขาอยู่แล้วจู่ๆก็ฟุบลงไป ลูกสาวเขาซึ่งนั่งอยู่ใกล้คิดว่าพ่อแกล้งเล่นแต่ภรรยาเห็นผิดปกติจึงเข้ามาจับเนื้อจับตัว เพราะว่าสามีเนื้อตัวอ่อนปวกเปียกไร้เรี่ยวแรงแล้วก็จากไปพร้อมกับลมหายใจเฮือกสุดท้ายที่มีทั้ง รอยยิ้มและน้ำตา ลูกสาวคนโตเคยถูกขโมยขึ้นบ้านลักทรัพย์ไปได้ถึง2 ครั้ง โดยครั้งแรกเมื่อปี36ขโมยได้ทรัพย์สิน ไปทั้งเงินและทองรวมมูลค่าหลายแสนเจ้าหน้าที่ก็ไม่สามารถติดตามตัวคนร้ายได้เลย ครั้งที่2ปี47เมื่อลูกสาวลูกกลับมาถึงบ้านพบธนบัตรตกอยู่จำนวนหนึ่ง ก็คาดเดาได้ว่าถูกขโมยขึ้นบ้านอีกแล้ว ขโมยได้ขโมยเงินที่ลูกสาวตั้งใจเก็บรวบรวมไว้เพื่อทำบุญกฐิน 1S เป็นปีที่2ไป ทำให้ลูกสาวคนโตเสียใจมาก แต่ลูกสาวคนที่3ได้ให้กำลังใจว่า บุญครั้งนี้เป็นบุญสำคัญ ยิ่งมีอุปสรรค ยิ่งต้องทำให้สำเร็จ ลูกสาวคนโต พอฟังน้องสาวพูดอย่างนั้น จึง กัดฟันสู้แล้วเธอก็ชนะได้ถวายกฐินสมความตั้งใจจ้า สุดยอดเลยลูก ลูกสาวคนที่2ในปี38ด้านหลังตึกแถวที่ครอบครัวลูกอาศัยอยู่ จะมีการก่อสร้างแฟลตที่พักข้าราชการสูง12ชั้น ก็ดูนะจ๊ะคน มีบุญเนี่ย จึงมักจะมีเศษอิฐเศษหินหล่นใส่ด้านหลังตึกแถวที่ลูกอาศัยอยู่เสมอ <laughs> บุญหล่นทับ คืนนั้นลูกสาวคนที่สองได้ไปนั่งซักผ้าอยู่ที่ลานซักล้างชั้น2ของบ้าน ซึ่งอยู่ติดกับแฟลตที่กำลังก่อสร้าง ยังไม่ทันเสร็จ เธอนึกอยากไปบอกบุญพี่สาวคนโต เห็นไหมถ้าไปชวนใครทำบุญเนี่ยมันดีอย่างนี้ เธอจะรอให้ซักผ้าเสร็จก็เดี๋ยวกลัวพี่สาวจะไปนอนซะก่อน ใจเป็นกุศลเนี่ยจึงยอมหยุดซักผ้าแล้วก็ไปหาพี่สาว เพื่อจะไปชวนให้มาทำบุญ เสาค้ำฟ้าหรือเปล่าก็ไม่ทราบ หรือโคมมาคาประทีปเนี่ย ช่วงเวลาเพียงไม่กี่นาที ที่เธอออกจากที่ซักผ้าไปหาพี่สาว ก็มีเสียงดังโครมที่บริเวณซักผ้า ทุกคนต่างก็วิ่งไปดูเห็นฝุ่นตลบไปทั่ว พอฝุ่น <laughs> จางหายไปก็เห็นร่างคนนอนอยู่ นี่ ตรงจุดที่ลูกสาวนั่งซักผ้า โอ้ก็ตกใจกันใหญ่เลย ตาก็เข้าไปดู พอทราบภายหลังว่าเป็นคนงานก่อสร้าง <laughs> เสพยาบ้าได้ที่แล้วก็ไปนั่งตากลม <laughs> ไปทำ ตากลม <laughs> แต่กลมบนชั้น7ของแฟลตที่สร้างใหม่ <laughs> แล้วก็เกิดพลัดตกลงมาที่บ้านลูกพอดี ลูกสาวคนที่3ที่รู้จักวัดพระธรรมกายโดยมีเพื่อนที่ทำงานชวนมาทำบุญที่วัดตั้งแต่ปี 2527 โอ้นี่ทำบุญมานานนะจ๊ะเนี่ยเธอเป็นคนเจ้าระเบียบมาก ขี้หงุดหงิดขี้โมโห แต่หลังจากได้เข้าวัดพระธรรมกายและได้ฟังหลวงพ่อบอกว่าคนที่มักโกรธจะต้องไปเกิดเป็นยักษ์ อารมณ์ของเธอก็เย็นขึ้นบ้างวันดีคืนดีก็จะมากราบขอขมาที่ได้ทำอารมณ์หงุดหงิดกับแม่ เธอเป็นคนชักชวนทุกคนในครอบครัวให้มาวัดพระธรรมกาย ทำให้ตัวลูกได้รู้จักการทำบุญการอนุโมทนาบุญ และสำคัญที่สุดคือการได้เรียนรู้ว่าภายในศูนย์กลางกายตัวเรามีที่พึ่งอันแท้จริง ปัจจุบันครอบครัวของลูกเป็นครอบครัวธรรมกายมาปฏิบัติธรรมะที่วัด ในทุกวันอาทิตย์และทุกงานบุญใหญ่ลูกหลานก็ได้มาช่วยงานวัดเกือบทุกคน คำถามคุณพ่อคุณแม่ของลูกเสียชีวิตแล้วไปอยู่ที่ไหน ได้รับบุญสร้างพระธรรมกายจำตัวและบุญทุกบุญที่ลูกและครอบครัวได้อุทิศส่วนบุญให้หรือไม่ มีอะไรจะฝากบอกสามีและตัวลูกหรือไม่ คุณพ่อแม่สามีละโลกที่เมืองจีนด้วยโรคชรา ขณะนี้ท่านอยู่ที่ไหน ได้รับบุญสร้างพระธรรมกายประจำตัวและบุญทุกบุญ ที่ลูกและครอบครัวได้อุทิศส่วนบุญให้หรือไม่ มีอะไรจะฝากบอกสามีของลูกหรือไม่ อาการควบคุมตัวเองไม่ได้ของหลานสาวคนโตเป็นด้วยวิบากกรรมอันใด และจะมีอาการดังกล่าวอีกหรือไม่ หลานสาวควรปฏิบัติอย่างไรเพื่อให้พ้นจากวิบากกรรมดังกล่าว ลูกเขยมีบุพกรรมใดจึงเป็นโรคไต ในวันที่ลาโลกเขารู้สึกอย่างไรมีกรรมนิมิตเป็นอย่างไร จึงมีทั้งรอยยิ้มและน้ำตาบนใบหน้า ลูกเขยได้รับบุญสร้างพระธรรมกายประจำตัวบุญกฐินและบุญทุกบุญที่ได้อุทิศส่วนบุญให้หรือไม่ อยากฝากบอกอะไรถึงภรรยาและบุตรธิดาหรือไม่ แต่วิบากกรรมอันใดลูกสาวคนโตจึงถูกขโมยเงินถึง2 ครั้ง และการที่ขโมยมาขโมยเงินที่เตรียมไว้เพื่อถวายกฐินเขาจะได้รับกรรมหนักกว่าการขโมยเงินทั่วๆไปอย่างไรหรือไม่คะ เพราะบุญอะไรลูกสาวที่สองจึงรอดตายจากเหตุการณ์ที่มีคนตกตึกลงมาตรงจุดที่เธอนั่งซักผ้า เป็นเพราะบุญที่สร้างพระด้วยหรือไม่ กรรมใดเธอจึงเกือบตายด้วยสาเหตุนี้ แต่ลูกสามีและลูกทั้ง5 คน ลูกสาวคนโตคนที่สองสามคนสุดท้องลูกชายคนโต ได้สร้างบารมีกับหมู่คณะมาอย่างไร ทำไมลูกสาวคนที่สามจึงได้เข้าวัดเป็นคนแรกในครอบครัว และได้ชวนทุกคนให้มาสู่เส้นทางการสร้างบารมีจนเป็นครอบครัวธรรมกาย ก็มาเกิดเธอมาจากที่ใดทำไมจึงมีนิสัยขี้หงุดหงิดคะ คงมาจากยักษ์มั้ง ลูกชายคนโตได้มารับบุญถวายการสอนศิลปะสมณเณรและกองแอนิเมชั่น ลูกสาวคนสุดท้องได้มารับบุญผู้ประกาศข่าว DMC News และหลานชายคนเล็กก็รับบุญอาสาสมัครแผนกต้อนรับระดับโลก ทั้งสามคนประกอบเหตุเป็นอย่างไรจึงได้รับบุญพิเศษดังกล่าว และลูกสาวคนสุดท้องซึ่งรักอาชีพด้านสื่อสารมวลชนมาก จะประสบความสำเร็จในงานอาชีพหรือไม่ เธอควรปฏิบัติ อย่างไรเพื่อให้ประสบความสำเร็จทั้งทางโลกและทางธรรม หลับตาฝันเป็นตุเป็นตะตื่นขึ้นมา
หาวหนึ่งที
แล้วก็นำมาไล่ฟังเป็นนิยายปรัมปรากันจ้า คุณพ่อตายแล้วก็ไปเป็นภูมิเทวา ระดับทั่วไปในช่วงแรก ต่อมาเมื่อได้รับบุญที่อุทิศไปให้ก็ทำให้ไปเป็นภูมิเทวาชั้นดี มีความสุขขึ้น ท่านฝากอนุโมทนาขอบคุณที่ทำบุญอุทิศไปให้ และบอกว่าดีใจมากที่ได้รับบุญทุกบุญและก็มีความสุขทุกอย่างจ้ะ คุณแม่ตายแล้วก็ไปเป็นภูมิเทวาระดับทั่วไปในช่วงแรก ต่อมาเมื่อได้รับบุญแล้วก็ไปเป็นภูมิเทวาชั้นดีอยู่กับพ่อ ในหมู่บ้านภูมิเทวาแห่งหนึ่ง ได้รักและผูกพัน ฝากอนุโมทนาขอบคุณที่อุทิศบุญไปให้ และฝากบอกว่ามีความสุขสบายดีทุกอย่างจ้าทั้งพ่อและแม่นะ คุณพ่อสามีตายแล้วก็ไปเป็นภูมิเทวาชั้นล่าง อดอยากลำบากหิวโหยมากเพราะไม่ค่อยได้สร้างบุญไว้ ต่อมาก็ได้รับบุญที่อุทิศไปให้ก็ทำให้มีสภาพที่ดีขึ้น ได้ฝากอนุโมทนาขอบคุณที่อุทิศบุญไปให้ ทำให้มีความสุขมากขึ้นไม่อย่างนั้นก็จะลำบากหิวโหยจ้ะ คุณแม่สามีตายแล้วก็ไปเป็นภูมิเทวาชั้นล่างอดอยากลำบากเช่นเดียวกัน นี่หิวโหยมากเช่นเดียวกับพ่อสามีเพราะไม่ค่อยจะได้สร้างบุญไว้ ต่อมาก็ได้รับบุญที่อุทิศไปให้ก็ทำให้มีสภาพที่ดีขึ้น ฝากอนุโมทนาขอบคุณที่อุทิศบุญไปให้ทำให้มีความสุขมากขึ้น ไม่อย่างนั้นก็จะลำบากมากได้อยู่ร่วมกับพ่อสามีที่หมู่บ้านภูมิเทวาแห่งหนึ่งเช่นเดียวกันจ้ะ สองคู่ชูชื่น อาการควบคุมตัวเองไม่ได้ของหลานสาวคนโต เกิดจากกรรมในอดีตสมัยที่เป็นผู้ชาย ชอบดื่มสุรา เมาแล้วก็ชอบทำร้ายสัตว์เลี้ยงที่บ้าน เช่นสุนัขแมว บางทีก็ฆ่าทาสบริวารในบ้านบ่อยๆ มาส่งผลจ้านี่กรรมสุราไหมจ๊ะ หลานสาวคนโตจะต้องสร้างบุญทุกบุญและอุทิศส่วนกุศลไปยังผู้ที่ได้เคยไปเบียดเบียนเขาเอาไว้บ่อยๆ อธิษฐานจิตให้พ้นจากวิบากกรรมนี้จ้า ลูกเขยเป็นโรคไตเพราะกรรมในอดีต เป็นเศรษฐี ได้ปล่อยเงินกู้ดอกโหดให้ลูกหนี้ เมื่อถึงเวลาลูกหนี้ไม่ได้เอาเงินมาใช้หนี้จึงให้เขาย้ายออกจากที่ทำกิน แต่ลูกหนี้ก็ไม่ยอมย้ายไป ได้ไปทำนาในที่ดินที่ยึดเอาไว้ จึงทำให้ตัวเองโกรธและสายคนไปเผาข้าวในนาจนหมด แล้วก็ได้ทำในลักษณะอย่างนี้หลายครั้งกับหลายคนวิบากกรรมนี้มาส่งผลนี่เป็นโรคไตจ้ะ มีกรรมนิมิตที่ทำให้มีรอยยิ้มบนใบหน้าและน้ำตา เพราะเห็นภาพบุญทั้งบุญที่ตนเองได้ทำเอาไว้จึงมีความปิติใจจนต้องยิ้มทั้งน้ำตาจ้า ตายแล้วแบบหลับแล้วตื่นขึ้นกลางวิมานทองชั้นดาวดึงส์เฟส 2เป็นเทพบุตรสุดหล่อ ได้รับบุญทั้งบุญที่อุทิศไปให้ จึงทำให้มีทิพยสมบัติเพิ่มขึ้นจ้า แต่ฝ่ายอนุโมทนาขอบคุณที่ทำบุญอุทิศไปให้ และขอบคุณที่ทำให้เขาได้โอกาสในการสร้างบุญ จะทำให้เขาได้มาอยู่ตรงนี้และมีความสุขมากจ้า ลูกสาวคนโตถูกขโมยเงิน2 ครั้ง เพราะกรรมในอดีตได้เคยช่วยพ่อแม่ขายของ ขยันมาก และมักชอบจิกเงินพ่อแม่ไป เที่ยวเล่นอยู่เป็นประจำมารวมส่งผลจ้า การที่คนร้ายขโมยเงินที่จะนำไปทำบุญกฐินนั้น จะได้รับวิบากกรรมหนักกว่าเงินธรรมดาหลายเท่า เช่นจะไปอยู่ในมหานรกที่ล้ำลึกกว่า ขุมที่ลึกกว่า นานกว่ามากมายหลายเท่า เพราะนั้นคุณขโมยพึงระลึกนึกไว้นี่ จะถูกลนคันทรมานถูกตัดมือ ถูกนายนิรยาบาลเฆี่ยนตีด้วยแส้เหล็กร้อน จะมีธนบัตรเหล็กร้อนเต็มแน่นท้องแล้วก็ระเบิดแตกเป็นต้น ทุกข์ทรมานมากจ้ะ ลูกสาวคนที่สองรอดตายจากคนตกตึกลงมาที่ตรงนั้น ที่เธอซักผ้าอยู่เพราะ ไม่ได้มีวิบากกรรมปาณาติบาต และก็มีบุญที่สร้างพระธรรมกายประจำตัวปกป้องคุ้มครอง ทำให้กรรมที่เคยฆ่าสัตว์เล็กสัตว์น้อยไม่ได้ช่องส่งผลที่จะโดนคนตกตึกลงมาทับตายจ้ะ กรรมที่ฆ่าสัตว์เล็กสัตว์น้อยดังกล่าวบ่อยๆจึงทำให้มาเจอเหตุการณ์ที่หวาดเสียว คือนึกย้อนหลังแล้วมันหยองนั่นแหละ ตัวลูกสามีและลูกทั้ง5 คนลูกสาวคนโตคนที่สองคนที่สามคนสุดท้องและลูกชายคนโต เคยสร้างบารมีกับหมู่คณะมาโดยเป็นกองเสบียงทั้งหมด แล้วบางคนก็สร้างร่วมกับหมู่คณะมากแต่บางคนก็น้อยจ้า ลูกสาวคนที่สามได้เข้าวัดเป็นคนแรกและเป็นกัลยาณมิตรให้กับทุกคนในครอบครัว จนเป็นครอบครัวธรรมกายนั้นเพราะในอดีตเวลาสร้างบุญก็มักจะสร้างบุญก่อนใคร และก็มักจะชวนให้คนอื่นทำตามผังนี้จึงติดตัวมาดีบุญที่สร้างก่อนใครในครอบครัวจ้า ก่อนมาเกิดก็มาจากที่ สว่างไม่ได้มาจากยักษ์จ้ะแต่ที่มีนิสัยขี้หงุดหงิดเพราะติดนิสัย ที่เอาแต่ใจตัวเองข้ามชาติมานะ คือ ทำอะไรก็ต้องเนียบ ทำอะไรก็ต้องดี ทำอะไรก็ต้องมีระเบียบ เมื่อใครทำไม่ได้อย่างนี้ เธอก็แค่หงุดหงิด ถ้าไม่แก้ไขหรือเธอชอบนิสัยนี้มากๆก็มีสิทธิ์จะไปเป็นยักษ์ได้ตามที่ใจปรารถนาจ้ะ ลูกชายคนโตถวายความรู้แด่สามเณรและกองแอนิเมชันนั้น ก็เป็นเรื่องของปัจจุบันที่มีอาชีพนี้และก็มีความถนัดทางนี้ จึงทำในสิ่งที่ตัวเองถนัด ส่วนในอดีตก็เป็นกองเสบียงที่เมื่อทำบุญแล้วก็ตั้งความปรารถนา ที่จะทำงานเผยแผ่ธรรมะในภพชาติต่อไปนำมาส่งผลจ้ะ ลูกสาวคนสุดท้องได้รับบุญเป็นผู้ประกาศข่าว DMC News ก็เป็นกองเสบียงหมู่คณะมันดังกล่าว เมื่อทำบุญแล้วก็มักจะอธิษฐานว่าขอให้ได้มาเป็นกำลังในการเผยแผ่พุทธศาสนาวิชาธรรมกาย ได้ภพชาติต่อไปจ้ะ นั้นก็เป็นเรื่องของอาชีพปัจจุบันที่เธอรักและชอบจ้ะ หลานชายคนเล็กก็ได้รับบุญต้อนรับระดับโลกเป็นกองเสบียงหมู่คณะมา และเมื่อทำบุญแล้วอธิษฐานจิตให้ได้มาเป็นกำลังของ พระศาสนาต่อไปในภพเบื้องหน้าจ้า ลูกสาวคนสุดท้องให้สั่งสมบุญทุกบุญ ทั้งทานศีลภาวนาให้มากๆลูกสาวคนสุดท้องนะจ๊ะ แล้วอธิษฐานจิตให้ประสบความสำเร็จในชีวิตในธุรกิจการงานที่ตัวเองรักเป็นอัศจรรย์ อธิษฐานจิตทุกวันแล้วก็หมั่นศึกษาหาความรู้ แล้วก็ฝึกฝนให้เชี่ยวชาญด้วยอิทธิบาทสี่จ้า ชาตินี้มาเจอกันแล้วก็ให้ตั้งใจสร้างบารมีเต็มที่ในทุกบุญ แล้วอธิษฐานจิตตามที่วิดุสิตบุรีวงศ์บุญวิเศษเขตบรมโพธิสัตว์จะได้พลัดกันเลยจ้า
No one escapes the law of karma. Belief in cause and effect means belief in the law of karma.